สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงเย็นนะครับ กับสะอาด L.A ช่วยทำนะครับ ผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามแล้วก็แชร์ให้กับสะอาด L.A ช่วยทำก็ขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็ ว่าจะหยุดตัดหญ้าสักหน่อยก็ว่าเป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยไม่หยุดครับ ลงไปตัด4-5ล็อกอีก3ล็อก เดี๋ยวก็ถึงข้างหลังแล้วครับ อีก3ล็อกเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ เพราะว่าดูด้านล่างนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อีก3ล็อกเท่านั้นครับ ก็จะถึงกำแพงด้านหลังนะครับ ก็เลย ขยายพันธุ์มะเขือใหญ่อะนะครับนิดนึง ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ กับบรรยากาศที่สวนเรา เป็นยังไงนะครับ สู้ต่อไปนะครับ ผมกับบรรยากาศดีนะครับ ก็ ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามแล้วก็แชร์ให้ก็ขอบคุณมากครับผม ไปเลยมาครับเดินเลย กล้องดูจ้าไปหน่อยนะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะสดใสไปหน่อย ก็ไม่ได้ตั้ง ไม่แต่งเติมอะไรครับผมเอาแบบสดๆหน้าเดิมๆสดๆอย่างนี้แหละครับ ไม่แต่งเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่มีปรับไม่มีอะไรเลย ก็ให้เป็นแบบธรรมชาตินะครับ เอาหน้าเดิมๆนี่แหละไม่ต้องแต่งเติมหรอกนะครับ ก็ ไม่ต้องแต่งเติมอะไรนะครับ ไม่ต้องปรับไม่ต้อง อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ ดูเหมือนกล้องจะสดใสเกินนะครับ นู่นด้านหลังครับไกลๆเห็นไหม เป็นสีขาวนะครับ ด้านขวานะครับ อีก3ล็อกครับก็สุดกำแพงครับอีก3ล็อกนะครับ ก็ค่อยๆไล่ไปค่อยๆทำไปนะครับ ฟ้ารู้สึกว่าโอ้ยสดใสมากเลย สีออกจะดูแบบ แจ่มจ้าเกินนะครับ ผมว่าดูจ้าเกินไม่รู้ เป็นแบบไหนไม่รู้นะ เครื่องตั้งเองหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับ ดูจ้าเกินไปนะครับ ผมไม่ได้แต่งเติมอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่รู้เครื่องไปยังไงไม่รู้ไปผมจะพาไปดูนี่มะเขือครับ 1 2นี่ครับไล่ไปเลยนะครับ นี่คือขยายจากตรงนี้ครับผมขยายจากตรงนี้ครับผมเป็นมะเขือใหญ่นะครับ มะเขือเปราะมะเขือใหญ่นะครับ ที่ไว้กินมะนาวก็ขึ้นแล้วโอ้โหมาแว้งมาแว้งดูรูปมาแว้งเป็นรูปโอ้โหสวยงามไหม เหมือนสุนัขเหมือนสิงโตไปงั้นนี่ครับทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ 1 2 3 4นี่ครับผมขยาย ไปก่อน6ครับผมค่อยๆขยายไปนะครับ นี่ค่อยๆขยายให้ดูด้านกว้างนิดหนึ่ง สีจ้าไปหน่อยนะครับเนี่ยผมดูเห็นไหมก็ไม่ได้แต่งเติมอะไรเลย เป็นของเขาเองเลยเห็นไหม แปลกไปลึกก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามแล้วก็แชร์ให้กับสะอาด L.A ช่วยทำครับผมขอบคุณมากครับ